อีน่ากลัวค่ะ
君の虜になってしまえばき。
มัวแต่ดู TikTok ช่องพี่โบอ่ะดิ พี่จับแน่นๆนะคะโซ่อะเฮ้ยพี่ พี่อย่าปล่อยสิ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีคำพูดและเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะเจ้าค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ชมได้ก็ชม ชมไม่ได้ก็ต้องทนชมต่อไปนะคะ ต้องกราบขออภัยอีกครั้งหนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พี่โบพามาเที่ยวที่ฟาร์มจระเข้นะคะ หรือว่าสวนสัตว์ไลออนปาร์คอยุธยานะคะ อยู่ใกล้ๆกับสระบุรี แล้วก็อยู่แถวๆวัดตะโกใกล้ๆกันเลยค่ะ ใช่เขาเป็นสวนสัตว์เป็นฟาร์มจระเข้ที่เพิ่งเปิดใหม่นะคะ วันนี้คนเยอะมากมาวันอาทิตย์มาถูกวันแล้วก็แบบชุ่มฉ่ำมากเลยค่ะ
แล้วคนเยอะมาก
ใช่ เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าข้างในฟาร์มจระเข้มันจะมีอะไรบ้างมีสัตว์อะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวไปดูข้างในกันเลยค่ะค่ะ เดี๋ยวเราจะมาซื้อบัตรเข้าชมกันนะคะ เด็กเข้าฟรีแล้วก็คนโตน่าจะคนละร้อยไปซื้อบัตรก่อน วันนี้มาหลายคนเลยเนี่ย พาเด็กมาดูสัตว์
พาเด็กมาดูสัตว์
พี่โอเมาไหมคะวันนี้ ไม่เมามาใช่ไหมคะโอเคค่ะเด็กเด็กเท่าไหร่คะถึงว่าไม่เสีย
เก้าสิบต่ำกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบเซนเข้าฟรีค่ะสูงกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบเซนห้าสิบบาทอายุมากกว่าสิบสามปีคิดเป็นผู้ใหญ่หนึ่งร้อย
อ๋อโอเคได้ตั๋วกันแล้วค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูสัตว์ข้างในกันไป
เราจะพาพี่โบไปคืนสู่
ปล่อยปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
ธรรมชาตินะครับ
พี่พูดว่าอะไรนะ
เอาไปพาพี่โบเข้าไปดูสวนสัตว์ไปไปดูสัตว์
นี่ค่ะทุกคนทางเข้าดูบรรยากาศดิบรรยากาศโคตรสวยอ่ะดูดิ ไปไปดูข้างในกันเถอะ
ไปกันไปกัน
เมาไหมครับวันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ได้นะได้นะ
สวยมากดูดิ สวยมากอ่ะฝนตกด้วย <laughs> ไป ต้องเข้าทางนี้เหรอ
เอาอย่างนี้เลยไปเลย
โอเค มิสแกรนด์สระบุรี
ระวังน้ำนะลูกน้ำเยอะจัง
มีตังค์ไหมขอตังค์หน่อย
ขอตังอะไรล่ะตังตัวเองก็มี
มีไม่พอ อ๋อมีอยู่
อันนี้คืออะไรครับพี่โบ
แตงกวาค่ะพี่
แตงกวาเนาะ
ใช่แตงกวาค่ะ
แตงกวาไป
กินโชว์หน่อย
สันเขื่อนไป ไปเล่นสันเขื่อนนะ
สันเขื่อนอะไรอีก อ้าว
เรียกดิเรียกดิเรียกสิ ยีราฟ
อ้าวเหรอ นั่น
อิ่มน่าจะอิ่มอ่ะ
น้องบอกว่ามึงมายืนดูอะไรกันเนี่ย
อันนี้อะไร
เนี่ยหมายถึงหนูอ่ะมึงมายืนดูอะไร
เหรองงเลยทำหน้างงเลยน้อง
งงเลยไม่ไม่เคยเห็นคนสวยงง
ดู เอาแล้ว ยิ้มสิ
มันไม่กัดลูก
ยิ้มยิ้มเฮ้ยมีแลบลิ้นด้วยดูเป็นไงเป็นไง
อืม
ให้เองนะ
ทำไมอ่ะ
หนูกลัวน้องสวบมือ
สวบมือ
อะไรนะ
กลัวน้องสวบมือ
สวมมือ
น้องเลือกกินน้องไม่กินแตง
เลือกเลือก ของโปรดเขาเลยนะครับก็คือแครอทแครอท
อ่ะให้น้องเพนให้ดิให้ อ้าว อ่ะเอาแตงไหมลูก แตงไหม ไม่เอาแตงอ่ะ
โบโบ
จ้า
เหลือเก็บไว้ผัดผักที่บ้านบ้างสิ
เฮ้ยงั้นพอพอแค่นี้แหละ เอาแค่นี้แหละพอแล้ว อันนี้อีกัวน่านะคะทุกคนดูดิตัวใหญ่มากเลย
อีกคนหน้า
แล้วหันกล้องกลับมาทางนี้ค่ะอีน่ากลัวค่ะ
น่ากลัวไม่
นี่นะคะทุกคนที่ฟาร์มจระเข้ที่เนี่ยเขาก็ทำเป็นโซนนะคะ ทุกคนดูแต่ละโซนอันนั้นก็เป็นของยีราฟอันนี้ก็เป็นของอีกัวน่าแล้วก็แบบว่ามองไปทางไหนก็สะอาดหูสะอาดตาไปหมดเลยน่าเดินมากแต่วันเนี้ยฝนตก อุ้ยพี่บีตัวละคุณ
ไหน
ไปดูดินี่นี่นี่ดู ดูพี่บีดู เห็นไหมโอจ้าเอจำพี่ได้เหรอ เอาพี่บี
ไหนโบลองทำท่าเล็กคูณดิ
มันหมาหงอยอ่ะ
อ้าวพี่บี
ฮะ
ไม่ใช่ตัวละคุณนี่เมียแคท
<laughs>
เราก็เรียกชื่อน้องผิดว่าแล้วทำไมน้องงง
เออ
ไปทางนู้นต่อมีอะไรไม่รู้ปะ ปลา
พี่โบพี่โบนี่ปลาอะไรครับ อันนี้ก็เรียกปลาอะไร อะอะไรพม่าปะ หนึ่ง ห้าอะไร หื
หนูไม่ได้ให้อาหารน้องหนูจะตกน้องไปกิน
ทำไม จะตกน้องออกมากิน เอา เอาน้องขึ้นมาให้ได้ก่อนดูดิ ตัวใหญ่กว่าพี่โบอีกดู
จิงโจ้
โจ้เหรอ
ไม่ใช่
ใช่เหรอ
อะไรอ่ะ
ลูก
พี่
ฮะ
มันเป็นจิงโจ้เขาเรียกว่าจิงโจ้แคะ
เหรอ เหรอ
ดูดิน้องมันรักกันน่ะพี่บี
君の虜になってしまえばき。
มาล่าพาเมีย
ฮะ
มาร่าพาทาโกเมียเฮ้ยใช่ป่าวะ
แล้วมันเหมือนกับหมาล่าไหมอ่ะนะบี
มา
มาล่าเหรอ
หมาล่าพาทาโกเนีย
สงสัยจะ
เออคล้ายๆกันนั่นแหละแฮ่
เดี๋ยวเดินไปดูหน้าน้องนี่
เออ
น้อง
เออนอน นอนง่วงนอนแล้วตอนนี้
น้อง น้องได้ยินพี่ไหมขอบตาดำด้วยนอนดึกนะเนี่ยเราอะ
ใช่ไหม
มัวแต่ตอบแชทสาวอยู่แน่เลย
เออ
เหรอ
น้องมัวแต่ตอบแชทสาว
มัวแต่ดู ติ๊กต็อก ช่องพี่โบอ่ะดิ
โอ้ม้าลายครับ
จ้าเอ
เคยเห็นแต่ทางม้าลายเพิ่งจะเคยเห็นม้าลายตัวจริงๆเลยเนี่ยตนเป็นนะเธอ
เฮ้ยพี่วีเราต้องซื้ออาหารมาให้น้องเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวไปซื้ออาหารให้น้องก่อน
ซื้อดิ ไปป้อนมันเร็ว เฮ้ยให้หมาให้หมา
อ้าวเหรอ
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยว
นะ
นี่นะ
ไหนทำปากไง
โอ้ย
ไหนมันทำปากไงนะ
เธอสวย ทุกนาทีที่เคยสัมผัส
อย่างงี้
เออเหมือนกัน เอาป้อนทันที แน่อ้าว
เฮ้ย
มันใส่ละ
มาแคะ
ม้าแคะ
ยิ้มได้ไหมวะ
ม้าแคะครับ
ไม่พี่มาหาพี่บีแล้ว
มันลูกม้า
เออเออเออเอาเอาเรื่องเอาเรื่องไว้เอาเรื่องไว้
เขาทาสีไว้แล้วฝนตกแล้วสีมันถลอกใช่ปะ
เนี่ย
สีสีมันตกเหรอ
เออสี
อันนี้คือม้าสีตกนะครับทาสีไว้แล้วม้าสีตกแน่ไม่ใช่
บ้า
อ่ะ
ก็แสดงว่าเราไปไหนไม่ได้ดิถ้าเป็นม้ายูนิคอร์นอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็อยู่นี่ก่อนไง
ไปไปดูอูฐ
ก็อยู่นี่ก่อนไงก็อยู่นี่ก่อนไง
ไปไปดูอูฐ
เอา ดูปากมันดี
ไอ้ตรงข้างหลังมันอ่ะไอ้ตรงข้างหลังตรงเนี้ยเขาเอามันเอาไว้เก็บอาหารใช่ไหม
ไม่ใช
เขาบอกว่าไว้เก็บน้ำ
่
เออไว้เก็บน้ำเก็บอาหารไม่ใช่เหรอ
คาปิบาร่า
คาบิบาร่า
คาบิบาร่าเหรอครับ
แล้วมีคาบาร่าไหมอ่ะ
แล้วมีคาบาร่าไหม
อันนี้คาบิบาร่า
อ่า
อันนี้คาบิบาเลอร์
อ่าใช่คาบิบาเลอร์
นี่ไงคาบิบาร่า
เป็นคาบิบาร่าหรือว่าอ่าเขาเรียกว่าหนูยักษ์นะครับ
ใช่หนูน้ำอ่ะ
ดูทุกคนตัวใหญ่มาก
โอ้หรือที่เรียกว่า
หนู อะไรไงก็
คาบิบาร่า
กระนุยยักษ์ครับกระนุยยักษ์
<laughs>
กระนุยยักษ์ครับพี่โบครับอันนี้คืออะไรครับ
กระนุยอุ้ย
กระนุยอะไรกระต่าย
กระต่าย แต่ก่อนนะพัดมันเลี้ยงด้วยนะกระต่าย
ใช่ ชื่ออีผักกาดกับอีแครอท
จริง ใช่
เหรอ
และน้ำท่วมมันก็เลยติดโรคตาย
พี่บีดูอันนี้น่ารักอันนี้น่ารัก
ไหน
นี่นี่
อันนี้คืออะไรอ่ะโหลิง
ลิง
ลิงอะไรนะ
ลิงมาโมเซต
ลิงมาโมเซนโอ้ยน่ารักอ่ะ
ลิงมา มันคือตัวอะไรอ่ะ
ลิง
ลิงลิง สวัสดีครับ
พูดเหรอ
ตัวอะไรอ่ะ
พูดดูเลย
ลิงลิง
เฮ้ยลิงลิงอะไรมาร้องอยู่ข้างล่างเนี่ยโอ้ไก่โอ้ไก่
อันนี้ไก่ไก่
โอ้ย ไป
เขาทำไมไม่จับตัวนี้เข้ากรงด้วย
ไหน
เนี่ย
ตัวเนี้ยเหรอ
เออ
จับกูเข้า มึงก็ต้องเข้าด้วยสายพันธุ์เดียวกัน
อะไรโหด้วย
กางเกงกางเกงในไม่ใส่
เหมือนของฟิล์มเลยอ่ะ
ไม่
นี่คือลิงโกลเด้น
ฮะ
ลิงโกลเด้น
แมงกะบี้
แมงกะปี้
ตกตกลงจะเป็นโกลเด้นหรือจะเป็นแมงกะบี้
แมงกะปี้
น่าจะเป็นหมาแน่เลย
เออนี่ลิงเดบาซ่าเฮ้ยโอบาร์เซโลนาเว้ย
อ้าว
ว้าว
นั่น
โอ้โหโอ้โหน่าจะหิว
โอ้โหเอาใหญ่กินใหญ่เลยดูดิ
แย่งแย่งกันแย่งกันคิดว่าจะได้เยอะนะ แย่งเราล่วงได้กินอันเดียว
โบ
ฮะ
ดูดิลิงนี้น่ารักอ่ะ
ลิงกระรอก
อันเนี้ยมันสายพันธุ์เดียวกับเรา
เหรอ
น่ารักน่ารักแบบเนี้ย
อ๋อ นี่ไงจระเข้
ไหน
นี่เต็มเลย โอ้ทุกคนดูดิจระเข้เยอะมากเลยอ่ะ ดูดิตัวใหญ่ๆก็มี อยู่ในน้ำนั่นก็ยังมีนะ ในน้ำก็เยอะนะ ในคลองอ๋อ
พี่จะไปถามอยู่ว่า
ตัวนั้นน่าจะเป็นชาละวัน
รับคนให้อาหารจระเข้อีกไหม
ทำไม
พี่จะพาโบมาสมัคร
อ๋อให้โบให้อาหารจระเข้ใช่ไหมให้โบเป็นคนเอาไปให้ใช่ไหม
ใช่ลงไปข้างล่างเลยอ่ะ
แล้วก็มีอีกตำแหน่งที่เขาว่างอ่ะไอ้ล้างบ่อจระเข้
ล้างบ่อจระเข้อ่ะ
ให้เดือนละแสนเลยนะ
เอาไหม
อุ้ยแสนนึงนะพี่บี
ใช่ไปอาบน้ำจระเข้ด้วยนะ
เดือนหนึ่งทำงานแค่วันเดียว
เพราะว่าอีกนั้นก็ไม่ได้ทำแล้วตายเป็นอาหารจระเข้ นี่ไงงูพี่บีอุ้ย ไม่เอางู พี่คะ พี่คะงูมีพิษไหมคะ
ไม่มีครับ
อ๋อเหรอ
ที่ที่โดนกัดไปไม่มีใครตายใช่ไหมครับ
ไม่มีใครตายเลยค่ะนอนอยู่ ไอ ซี ยู
เฮ้ยพี่ไม่ต้องหันหน้าน้องมาก็ได้ค่ะไม่เป็นไรหนูกลัว สิงโต ว่าจะเข้าไปแต่เขาปิดแล้ว ไปถ่ายรูปกับสิงโต
ไป
เข้าทางไหนอะคะพี่
เข้าทางนี้จ้า
พี่โบจะไปไหนอะ
ถ่ายรูปกับน้อง
ไม่ใช่หรอก
ทำไมอะ
คือเรามีแผนไม่รู้อะไรซะแล้ว จะเอาจะเอาโบมาปล่อยให้สิงโต
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวอะไรพี่
ยังไม่ได้ล่าม
ยังไม่ได้ล่าม
เดี๋ยว
เฮ้ยเอาดีๆนะพี่หนูกลัว
เดี๋ยวนี่เขาล่ามอยู่
อ๋อ ได้เข้าได้ไหมคะ
เริ่มเริ่ม
ไม่เอา งั้นไม่เอา
ปล่อยโซ่แล้วด้วยผมปล่อยโซ่ให้แล้วไม่การ
พี่โซ่มันเล็กไปหรือเปล่าคะ
ดูโซ่ดิ แล้วดูตัวน้องดิ
จับโซ่ไหมครับ
ไม่ค่ะพี่จับไว้แหละดีแล้วโซ่อะ
ถ้าจับ ถ้าจับจับน้องแรงๆนะครับ
เออ
จับแรงๆครับอ่า
พี่จับไว้นะคะอย่าปล่อยนะคะ เออไม่เอา ไม่ตัวนั้นเขาไม่ให้เล่นแค่
มีใหญ่กว่านี้ไหมครับ
แค่นี้ก็พอแล้วมั้งพี่ พี่
นั่งเลยครับนั่งเลย
พี่จับแน่นๆนะคะโซ่อะโอ้พี่
ไม่จับ
พี่อย่าปล่อยสิ
เดี๋ยวนั่งจับเลยครับ
พี่จับแน่นๆนะคะหนูกลัวจริงๆว้าวพี่อย่าปล่อยอีก
อ่า นี่ผมจะจับเลยครับจับเลยอ่าจับเลยครับ อ่าโอเค
พี่ พี่ไม่ต้องไปไกลหนูก็ได้
โอเค
โบหลังโบ
ไม่ต้องปล่อยก็ได้ค่ะ
พาจุงเดินไปพาจุงเดิน
เก็บกรงด้วยเลย
นั่นเห็นไหม
อ่าพี่
มันแปรงฟัน
อันนี้เป็นคนละพันธุ์กันใช่ไหมครับ
อันนี้เป็นไลไลเกอร์ครับ
แล้วเป็นสีขาวครับ
อ่าสีขาวเป็นสิงโตขาวครับ
โตขาว
สิงโตขาว
อ๋ออันนี้สิงโตขาว
ตัวผู้ใช่ไหมครับอันนี้จะเป็นตัวเมียครับนี่จะเป็นตัวผู้
อ๋อ อันนี้อายุเขาอายุกี่ขวบแล้ว
อันนี้หกหกเดือนประมาณหกเดือนเจ็ดเดือน
หกเดือนเอง
อันนี้สามเดือน
สามเดือนเอง
สามเดือนย่างสี่เดือนครับ
แล้วแล้วมีใหญ่ไหม
มีครับแต่ได้เก็บแล้วครับ
ถ้าเขาปล่อยเมียผมเข้าไปในกรงได้ไหมครับ
ได้ครับ
อ่าพี่ เฮ้เข้ากันดีจริงๆนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพอแล้วเนาะ
พอแล้วค่ะ
ไปผมบ๊ายบายน้องก่อนไปบ๊ายบายน้อง
บ๊ายบายจ้า
บ๊ายบายน้องแล้ว
บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณนะคะพี่ขอบคุณมากนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะจริงๆเราเดินผ่านไปแล้วพี่เขาไม่ต้องเรียกเราเข้ามาก็ได้นะ จริงๆจนถึงนู่นแล้วนะจะกลับบ้านอยู่แล้วอ่ะโอ้โห
เห็นพอดี
น้องไม่เรียกมา
อ๋อขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากนะคะพี่ ค่ะ
ทำไมพี่โบดูหน้าซีดๆนะ
เขาบอกว่าถ้าตัวใหญ่ยังไม่เก็บเขาก็จะให้ออกมาเล่นอยู่แต่เขาเก็บแล้ว ก็ยังดีที่เขาเอาไปเก็บแล้ว
อีกรูปนึงลูก ตากล้องมือโปรเชียวดู ทำไมรูปมันให้ให้ให้ถ่ายครึ่งตัวเหรอ
นี่ได้
ได้ได้ไหม
ได้ วันนี้ดีใจมากเลยค่ะได้มาเจอสัตว์หลายอย่างเลยแต่ว่าฝนตกแต่ว่าเขาจะสัตว์จัดเป็นซุ้มเห็นไหมทุกคนจัดเป็นซุ้มแยกแล้วก็เดินแบบว่าสบายมากไม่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 อึดอัดไม่เบียดกันเลย
ใช่ไหม
ใช่แล้วก็แบบสะอาดด้วยนะทุกคนสวนสัตว์เขาเพิ่งเปิดใหม่
สวยมาก
ใช่สวยมากเดี๋ยวใส่แมสก่อน
ครับใครที่ชอบอาสัตว์นานาชนิดก็มาได้นะครับ อยู่ใกล้กรุงเทพด้วยแล้วใกล้สระบุรีใกล้อยุธยา
ใช่ วัดตะโกค่ะแถวแถววัดตะโก
ครับอยู่ตรงวัดตะโกเลยครับ ถ้าใครมาไม่ถูกก็ปักหมุดมาที่วัดตะโก
ใช่
หรือว่า
ใช่
ชื่อชื่อสวนสัตว์ก็ชื่อว่าอะไรนะ
ไลออนอยุธยาอะไรนะพี่
อยุธยาไลออนปาร์ค
อยุธยาไลออนปาร์คนะครับ
อยุธยาไลออนปาร์ค ใช่ค่ะ
แล้วถ้าใครมาคือไม่ผิดหวังแน่นอน
ใช่
ใครมาไม่ผิดหวังแน่นอนครับทุกคน
ใช่ค่ะ
พี่พาร์ทเป็นไงครับวันนี้
สนุกมากค่ะ
ลุงโอเป็นไงครับ
หิวแล้วครับ
หิวอะไรครับ
หิวเหล้า
ครับได้เวลาแล้วครับ
แต่ดูมือนี่สั่นไหม
<laughs>
มาแล้วครับ
ไป
แกเป็นไง เยี่ยม
เยี่ยม
ไอ้อ้วนเป็นไงอ้วน
บ๊ายบายค่ะ
เพน
สัตว์เยอะไหม
เพน
บ๊ายบายเขาให้บ๊ายบายบ๊ายบาย
เหรอ บ๊ายบาย
น้องเพนงอนอะไรอ่ะ เพนงอนอะไร
ปวดฟัน
บ๊ายบาย